จิตรเกษมขับเคลื่อนเร็วยกระดับคุณภาพน้ำสาธารณูปโภคที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิต1ใน 15 นโยบายเด็ด การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สร้างความมั่นคงน้ำคือชีวิต มีความสำคัญต่อทุกคนจิตรเกษมตอบโจทย์ได้อย่างตรงเป้า เพราะเราอยู่กับพี่พ้องคู่ปากน้ำโพมานานทุกจุดเด่น จุดด้อยบันทึกอยู่ในสมอง พร้อมกางพิมพ์เขียว ที่เคี่ยวออกมาจากมันสมองตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนอย่างตรงเป้าก้าวอย่างมั่นใจก้าวไปด้วยกันยกระดับ มาตรฐานสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ นโยบายที่ ได้กลั่นกรองจากคนท้องถิ่นที่มากประสบการณ์ประสานแนวคิดใหม่ ที่ตอบโจทย์คนเมืองปากน้ำโพ ด้วย นโยบายเมืองเปลี่ยนประปาขยับพัฒนารองรับการเติบโต ยกระดับคุณภาพการผลิต และการกระจายน้ำประปา ปรับปรุงคุณภาพท่อนำส่งน้ำให้มีประสิทธิภาพทั่วถึง เปลี่ยนท่อเก่าเป็นท่อใหม่น้ำไหลดีขึ้นแรงกว่าเดิม นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารงานเพิ่มปริมาณการผลิตใช้พลังงานสะอาด ใช้พลังงานให้น้อยลงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง ก้าวอย่างมั่นใจก้าวไปกับเราทีมพัฒนาบ้านเมือง เลือกนายกจิตรเกษม 92 เลือกสมาชิกกาเบอร์9ถึง14 ทีมพัฒนาบ้านเมืองยกทีม รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทีมพัฒนาบ้านเมืองเลือกตั้งเทศบาลนครสวรรค์นครสวรรค์ ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนายกเทศมนตรี เลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง ก้าวอย่างมั่นใจก้าวไปกับเราทีมพัฒนาบ้านเมือง เลือกนายกจิตรเกษมกาเบอร์ 2 เลือกสมาชิกกาเบอร์9ถึง14 ทีมพัฒนาบ้านเมืองยกทีม ทุกกระดาษรู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทีมพัฒนาบ้านเมืองเลือกตั้งเทศบาลนครนครสวรรค์ นครสวรรค์
ขณะนี้เนี่ยเมืองเราเปลี่ยนเติบโตขึ้นมา มีห้างมีอะไรต่างๆขึ้นมาเยอะประปาเนี่ยจะต้องทำให้เพิ่มปริมาณให้มากขึ้นประปาของเทศบาลนครนครสวรรค์เนี่ย มาประมาณ 40 ปีแล้ว ตอนนั้นเราต่อสู้ไม่ให้ถ่ายโอนไปเป็นของภูมิภาคจนสำเร็จนะเราก็เลยทำประปาของเราเอง แล้วท่อสมัยนั้นก็ยังเป็นท่อ AC เป็นท่อปูน แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยพอเราทำถนนใหม่ทำอะไรใหม่แล้วก็เปลี่ยนเป็นท่อ PVC สีฟ้าไปหมดแล้วหลายๆจุด แต่ก็ยังมีบางจุดนะที่ยังไม่ได้เปลี่ยน เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนทั้งหมด เราทำท่อนะครับข้ามไปที่สถานีรถไฟปากน้ำโพ นะครับแล้วก็เรายังเอาน้ำไปจ่ายแถวบริเวณซีกหนึ่งนะครับสถานีปากน้ำโพตลาดใหม่บางปองนะครับแล้วก็เราก็นำท่อเนี่ยไปลอดตรงสะพานเดชาตอนนี้เราจ่ายให้โรงเรียนท.6 ไปแล้วเรากำลังจะจ่ายให้กับชาวบ้านที่ วัดเขาเทวดาสร้างเดชาพัฒนาอะไรตรงนี้ทั้งหมดเนาะ เราจำเป็นต้องเพิ่มพลังผลิตขณะนี้เรามีผลิตแผ่นประปาที่ โกสีที่หน้าผาและอีกอันหนึ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือที่เกาะยมเราก็มีถังสูงเนี่ย ที่รับน้ำขึ้นไปสูบน้ำขึ้นไป อย่างที่เขากบเนี่ยก็จะมี2ใบด้วยกัน400 คิวกับ200 คิวเราก็จะมีถัง ประปาเนี่ยอยู่ที่ตรงแขวงกลางทางเนี่ย อีกประมาณ 5,000 คิวตรงนี้ถังใหญ่เลยแล้วก็ถังที่บนเกาะยมเนี่ย250 คิวเราตั้งงบประมาณเพิ่มพลังผลิตไปอีก100 คิวต่อชั่วโมงนะส่งมาแล้วเราก็กำลังทำท่อส่งเนี่ย เป็นระบบ SDPE เนี่ยตั้งแต่แผ่นของโกสีเนี่ยขึ้นไปที่ถัง 5,000 คิว ตรงนี้เนี่ยเราจะ ชูดตรงขึ้นไปบนถัง 5,000 คิวเลยเพราะตอนนี้ปริมาณน้ำที่ถัง 5,000 คิวเนี่ยมันน้อย มันมีแค่ประมาณเกือบ500ถึง 1,000 เท่านั้นเองแรงกดลงมาเนี่ยที่จะให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำให้แรงเนี่ยมันก็น้อยไปหน่อยนึงเราก็เลยต้องเพิ่มพลังผลิตตรงนี้ชูน้ำขึ้นไปที่แพนนะครับตรงแขวงกลางทางตรงนี้ขึ้นมาให้มันอยู่ระดับสัก 2,000 คิวมันก็จะทำให้การจ่ายน้ำเข้าไปที่พื้นที่ต่างๆเรายังจ่ายน้ำออกไปที่การเคหะดีมลงดีมแลอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็จ่ายน้ำออกไปทางโกสีตลาดศรีนครต่างๆเนี่ยเราจะเพิ่มพลังตรงนี้ให้มากขึ้นแรงอัดให้มากขึ้นแรงดันในท่อเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ2แบบด้วยกันแบบแรกแล้วก็เราสูบน้ำขึ้นไปที่แท้งประปามันส่งมาโดยแกลวาตี้นะฮะก็แรงดันเข้าไปตามทั่วเมืองเสร็จอีกอันนึงเราใช้เครื่องสูบ จ่ายเข้าไปอย่างเครื่องที่แถวถนนโกสีอะไรเนี่ยเราก็มีปั๊ม3ตัวเลยผัดกันที่จะสูบน้ำเนี่ยแรงดันออกไปแล้วก็อีกปั๊มอีกประมาณ 3-4 ตัวเนี่ย ตอนนี้เราสูบให้ขึ้นไปที่แท้ง 5,000 คิวนะครับเราก็จะเพิ่มตรงนี้เครื่องสูบตรงนี้เพิ่มขึ้น จะสูบตรงขึ้นไปที่ถัง 5,000 คิวเลยนะครับแล้วเราก็ปล่อยลงมาทำให้การใช้น้ำเนี่ยแรงดันเนี่ยจะสูงขึ้นแล้วก็ทั่วทั้งเมืองเลย
1 2 3ทีมพัฒนาบ้านเมืองเลือกนายกจิตรเกษมเบอร์ สมาชิกเบอร์
10 11 12 13 14
เลือกนายกจิตรเกษมเบอร์ สมาชิกเบอร์
10 11 12 13 14